นิ่ง นี่มันไลฟ์สดแล้วเนี่ย
มันจะไปขึ้นตรงไหนอะ
ต้องขึ้นตรงหน้าอย่างนี้แหละ ต้องขึ้นหน้าแรก เนี่ย ต้องเอามาแชร์เอาอย่างนี้เอา
เอามาแชร์ด้วย
ใช่มันตั้งเป็น unlist ไว้ไง อันนี้ไม่ได้ตั้งเป็นสาธารณะ ทดสอบกันต้องเอามาแชร์เอาอย่างนี้เอา
เอามาแชร์ด้วย
ใช่มันตั้งเป็น unlist ไว้ไง อันนี้ไม่ได้ตั้งเป็นสาธารณะ ทดสอบกันต้องเอามาแชร์เอา อย่างนี้เราก็ add ตรงนี้เข้ามา อันนี้ไม่ได้ตั้งเป็นสาธารณะ
มันมีอะไรบ้างนะมีภาพเข้ายังไง
เนี่ยอยากย่อลงก็ย่ออย่างนี้เลย นี้เราก็ add ภาพก็ add มาเนี่ย media
เอาใหม่เอาใหม่ ภาพเข้ายังลืมดิ
เนี่ยอยากย่อลงก็ย่ออย่างนี้เลย นี่ภาพมันก็เนี่ย image เนี่ย เราก็มาเลือก จะเอาภาพไหนภาพในไดเดีย นี่ภาพมันก็เนี่ย image เนี่ย เราก็มาเลือกเราก็ดึงให้มันเต็ม ภาพไหนภาพถึงไม่เต็มก็ได้
อันนี้ก็ได้
ดึง เห็นแล้วนี้ก็กด transition มันก็ออกไปอย่างเงี้ย
เอาใหม่ได้เข้าไงนะ
เราก็ดึงให้มันเต็ม
เอาภาพ
นี่ภาพก็เลือกตรงนี้จะเปลี่ยนภาพ
นี้
ก็เลือกภาพใหม่กด transition
ปั๊บ
ที่ไม่มี
เอาใหม่ได้เข้าไงนะ
นี่ภาพก็เลือกกดโอเคแล้วก็กด transition ก็เลือกภาพภาพก็เปลี่ยนนะ
แล้ววิดีโอล่ะ
วิดีโอก็ต้อง add นี้เข้ามา media เนี่ยกดโอเคแล้วก็กด transition
มีเดีย เป็นวิดีโอ
ภาพก็เปลี่ยน
โอเค
วิดีโอก็ต้อง add media สมมติตัวนี้
title
ไม่ใช่ อันนี้ media ไม่ได้วิดีโอไม่ได้ ก็ VLC เนี่ย
VLC บวก
add file ก็ VLC เนี่ย เนี่ย
ชยตุภวังสัพพสัตตูวินาศสันติ ชยตุภวังสัพพสัตตูวินาศสันติ
ก็จะเปิดเครื่อง
ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม
เนี่ยย้อนไป
ศาสตร์ที่ใช้ได้จริง ของพระเจ้าตาก
ยายจะปิดวิดีโอ
ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม ศาสตร์ที่ใช้ได้จริง ของพระเจ้าตาก
แล้วก็ stop นี้ก็ได้ยายจะปิด
ฮวงจุ้ยพิชัยสงครามศาสตร์ที่ใช้ได้จริง ของพระเจ้าตาก
สไลด์แล้วค่อยมาเข้าอย่างนี้นะ
แต่จริงได้สดมันต้องเล่นบ่อยๆมันถึงจะคล่องเครื่องมือพวกนี้
สไลด์แล้วค่อยมาเข้า
นี่ถ้าเปิด แต่จริงได้สดมันต้องเล่นบ่อยๆมันถึงจะคล่องเครื่องมือ มันจะมี แต่จริงได้สดมันต้องเล่นบ่อยๆมันถึงจะคล่องเครื่องมือ
จะปิด
ถ้าจะเปิดวิดีโอ ถ้าจะเปลี่ยนวิดีโอก็เนี่ยกด double click เนี่ย อันนี้ลบถ้าจะเปิดวิดีโอ ถ้าจะเปลี่ยนวิดีโอก็เนี่ยกด double click เนี่ย มันจะเอาตัวนี้ อันนี้ลบถ้าจะเปิดวิดีโอ ตัวนี้ก็ delete มันมีสองอันไง
อืม
นี่ก็กด play นี่อันมันอันเล็ก สองอันไงอันเล็กให้เต็มจอก็ดึง
อันไหนคือเสียงวิดีโออันไหนคือเสียงคนพูดอะคนพูดข้างบน
ใช่ใช่ คนพูดวิดีโอมันก็จะมีตามเสียงของวิดีโอที่มันมา
แล้วเราปิดตรงตาตรงนี้มันก็ไม่ออกเลย
ใช่ ตามมันก็จะมีตามเสียงของให้มา transition อีกทีหนึ่ง
แล้วเราปิดตรงตาตรงนี้มันก็ไม่ออกเลย แล้วเวลาใส่ตัวหนังสือหน้าจอ
ตามเสียงของให้มา transition อีกทีหนึ่ง นี่เทค
แล้วเวลาใส่ตัวหนังสือหน้าจอ ที่ข้างหน้า พอยุติการไลฟ์สดก็คือมันก็จะ save เข้าไปเลย ใช่ไหม
ครับมันก็จะ save ไปอัปโหลดเลย
พอยุติการ
นี่เราก็นี่
ไลฟ์สดก็คือมันก็จะ
ก็ปรับเอาตรงนี้
save เข้าไปเลย ใช่ไหม
เปิด
ชยตุภวังสัพ
เออดีฮะ
ก็แค่นี้ แต่ถ้าเราไม่อยากไลฟ์สดเราก็กด Start Record
ชยตุภ วังสัพ
มันก็จะบันทึกไว้ ก็แค่นี้
stop ก็คือ stop ตัวนี้
แต่ถ้าเราไม่อยากไลฟ์สดเราก็กด Start Record ใช่
start ก็ start ไลฟ์สด ตรงนี้
ก็จะบันทึกไว้ แค่นี้
start ไลฟ์สด stop ก็คือ stop ตัวนี้แล้วนี่คืออะไรสตูดิโอ
แต่ถ้าเราไม่อยากไลฟ์สดเราก็กด Start Record ใช่ ก็จะบันทึกไว้ แค่จะบันทึกไว้ โอ้ชัดอยู่นะนี่ 720p
นี่คืออะไร
แต่ต้องมาแก้ตรงนี้นะครับ ให้เป็นในสาธารณะเนี่ย
แก้ไปเลยแก้ไปเลย
พับปิดเนี่ย
ทีนี้คนมันก็ดูทางมือถือเนี่ยนะ
คือบางอย่างมันก็ไม่ตรงตามที่เราคิดนะมันต้องค่อยๆมาปรับอยู่ดี คือบางอย่างมันก็ไม่ตรงตาม มันต้องค่อยๆมาปรับอยู่ดี คือบางอย่างมันก็ไม่ตรงตาม
นี่ผมว่ามันเข้าไป
มันต้องค่อยๆมาปรับอยู่ดี
ช่วยออนไลน์ใช่ไหม ทำไงมันติด เทรน
มันต้องอัพคลิปบ่อยๆครับ ก็จะประมาณนี้แหละที่ทำ
ช่วยออนไลน์ เฟซบุ๊กนี้ถูกเทรน
มันต้องอัพคลิปบ่อยๆครับ ก็จะประมาณนี้
คือทำอย่างนี้ไปออกเฟซออกอะไรหมดเลยฮะ
เราต้องแชร์อย่างนี้ครับ เวลาแชร์นี่มันต้องอัพคลิปบ่อยๆครับ
อ๋อ
ก็จะประมาณนี้
คือทำอย่างนี้ไปออกเฟซออกอะไรหมดเลย
เราต้องแชร์อย่างนี้ครับ เวลาแชร์
ต้องไปแชร์หน้า YouTube
อัพคลิปบ่อยๆครับ เนี่ยมันก็ไปแล้วนะประมาณนี้ เราต้องแชร์อย่างนี้ครับ
ต้องไปแชร์หน้า
อัพคลิปบ่อยๆ เนี่ยมันก็ไปแล้วนะ เราต้องแชร์อย่างนี้ครับ
ตัวทำสไลด์ ตัวทำสไลด์
ตัวนี้ใช่ไหม ลองอาจารย์ลองเล่นดูเลยครับทดสอบดู โอ้แมวไปปล่อยได้แล้ว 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 ตัวนี้ใช่ไหม ลองอาจารย์ลองเล่นดูเลยครับทดสอบ
เมื่อกี้มันอยู่ตรงไหนนะหนุ่ม ตัวสไลด์ ข้างล่างมีข้างล่างเหรอ Microsoft Office ถึงไหน 065 536 9936 Microsoft Office อ๋อเจอแล้ว Office New เนี่ยเหรอ มันเขียนว่า New ด้วยใช่ไหม Office New เนี่ยเหรอ มันเขียนว่า New ด้วยใช่ไหม อ๋อ มันเขียนว่า New ด้วยใช่ไหม
ก็แล้วแต่ว่ามันจะเขียนว่าอะไร
มีเขียนว่ามีด้วยใช่ไหม
เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาอีก นี่คลิก เลื่อนลงมา
PowerPoint อันนี้เราไปข้างหน้าไม่ได้
ได้ครับก็คลิกขวาครับตัวไหนจะเอาออกมาข้างหน้า มอ
ข้างหน้าไม่ได้
เป็นคาบาก็ได้เป็นคาบาก็จะมาอยู่ตรงนี้ตอนนี้มันให้ไปเก็บอยู่ตรงนี้
ใช่ไหม
กินทูคาบาครับ ให้มันมาอยู่ตรงนี้
Facebook ก็ต้องไปเข้าใน ตัว Google Chrome ใช่ไหม แจ้งเตือน Facebook ก็ต้องไปเข้าใน ตัว Google Chrome ใช่ไหม
นะครับง่ายครับไม่ต้องใช้เงินครับไปฟังยานเอ่ยกนกเอ่ยเจ๊ปองเอ่ยเขามีขาประจำหมอว่าลุงอะไรก็ว่ากันไปใครชอบอะไรไปก็ตามนะครับง่ายครับไม่ต้องใช้เงินครับไปฟังยานเอ่ยกนกเอ่ยเจ๊ปองเอ่ยเขามีขาประจำ หมอว่าลุงอะไรก็ว่ากันไปใครชอบอะไรไปก็ตามนะครับง่ายไปแล้วต้องใช้เงินครับไปฟังยานเอ่ยกนกเอ่ยเจ๊ปองเอ่ยเขามีขาประจำหมอว่าลุงอะไรก็ว่ากันไปใครชอบอะไรไปก็ตามนะครับง่ายไปแล้วต้องใช้เงินครับไปฟังยานเอ่ยกนกเอ่ยเจ๊ปองเอ่ยเขามีขาประจำหมอว่าลุงอะไรก็ว่ากันไปใครชอบอะไรไปก็ตามนะครับง่ายไปแล้วต้องใช้เงินครับไปฟังยานเอ่ยกนกเอ่ยเจ๊ปองเอ่ยเขามีขาประจำหมอว่าลุงอะไรก็ว่ากันไปใครชอบอะไรไปก็ตามนะครับ ง่ายไปแล้วต้องใช้เงินครับไปฟังยานเอ่ยกนกเอ่ยเจ๊ปองเอ่ยเขามีขาประจำหมอว่าลุงอะไรก็ว่ากันไปใครชอบอะไรไปก็ตามนะครับ ง่ายไปแล้วต้องใช้เงินครับไปฟังยานเอ่ยกนกเอ่ยเจ๊ปองเอ่ยเขามีขาประจำหมอว่าลุงอะไรก็ว่ากันไปใครชอบอะไรไปก็ตามนะครับ ง่ายไปแล้วต้องใช้เงินครับไปฟังยานเอ่ยกนกเอ่ยเจ๊ปองเอ่ยเขามีขาประจำหมอว่าลุงอะไรก็ว่ากันไปใครชอบอะไรไปก็ตามนะครับ
เรื่องอะไร
ง่ายไปแล้วต้องใช้เงินครับไปฟังยานเอ่ยกนกเอ่ยเจ๊ปองเอ่ยเขามีขาประจำหมอว่าลุงอะไรก็ว่ากันไปใครชอบอะไรไปก็ตามนะครับ
เรื่องอะไร
ง่ายไปแล้วต้องใช้เงินครับไปฟังยานเอ่ยกนกเอ่ยเจ๊ปองเอ่ยเขามีขาประจำ
ต้องปิดตัวนั้นก่อน stop stream.
ชีวิต มันแปลเป็นโพส กดไลค์กด มันก็ไปเลยไปแก้ไข
แก้ไขเนี่ยเหรอ
ครับ เนี่ยครับเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนถ้าจะให้เป็นสาธารณะก็เปลี่ยนตรงนี้ ให้มันเป็นใน ที่เปลี่ยนนะครับก็จะให้คนเห็นง่ายสาธารณะ แล้วก็จะเปลี่ยนชื่ออะไรก็เปลี่ยนตรงนี้
ฮวงจุ้ยออนไลน์เปลี่ยน ถ้าได้แล้วก็คือปิดออก
ครับกดบันทึก ก็จะดูว่ากดตรงนี้ กดแล้วก็จะไปดูเฟซบุ๊ก
อืม เครื่อง stop ก่อนนะ
ครับ
ทำยังไงต่อนะ
ก็จัดการวิดีโอ
เฮ้ยเดี๋ยวมาอัดหน่อยเดี๋ยวผมลืม อัดให้หน่อย เดี๋ยวผมไม่มี อัดวิดีโอให้หน่อย
นี่
เริ่มใหม่นะเริ่มใหม่
stop ก่อน
จัดการวิดีโอ จัดการวิดีโอเสร็จ ก็มาที่มีชีวิต
ขึ้นโชว์
ขึ้นโชว์เข้าไปที่ช่อง นะครับ
อันนี้มันเป็นสาธารณะเลยถ้าเราปรับมันจำครั้งที่แล้วไว้ไง
เป็นสาธารณะ
แล้วก็มาเปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนชื่อ เป็นฮวงจุ้ยออนไลน์ ep1 นะ แล้วก็บันทึกใช่ไหม ep1 บันทึกไว้ แล้วก็ไปดูที่ช่อง เราก็เริ่มออนไลน์ได้ ถ้าจะปิดก็มา stop